สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม LAVA พาลุยนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไปหาปลาเช่นเคยนะทุกคน ไปลงตาข่ายอีกแล้วนะทุกคน รอจอโด้นะฮะ จอโด้ยังไม่ขึ้นมาเลย เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ลืมกระติกน้ำ โอเคทุกคน มาดูกันนะครับว่าวันนี้คืนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้วนะครับ เราจะไปลงตาข่ายนะทุกคน มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน อันนี้จอโด้ก็ยังไม่มาเลย รอดูกันนะครับ <coughs> รอติดตามดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ว่าจะได้ปลาไหมนะ เราไปลงตาข่ายเหมือนเดิมนะ โอเคทุกคน ไปนะครับ ลุยนะทุกคน จอโด้มาแล้วทุกคน โอเคทุกคน ลุยนะ แหนะทุกคน แบบปลาเล็กปลาน้อยนะทุกคน นี่ทุกคน ดกเยอะมากเลยทุกคน แต่ไม่มีแหนะครับ มีแค่มอนนะทุกคน เราแค่ลงนะ เพราะว่าไอ้อะไรนะ นี่นะทุกคน ตอนแรกจอโด้ก็ซื้อแหแล้วนะทุกคน แต่ขายต่อนะ <laughs> ขายแล้วก็เสียดายนะทุกคน อยากจะมาหว่านแห แต่ว่าโอ้โห ไม่ได้มาหว่านนะ คือปลาแบบโอ้โห แบบโดดเยอะมากเลยทุกคน น้ำขึ้นนะทุกคน น้ำขุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกเมื่อวานนี้คือเมื่อคืนนะครับทุกคน ฝนตกหนักมากเลย ประมาณตี 3 กว่านะทุกคน ฟ้าแลบฝนตกหนักเลย น้ำขึ้นเยอะมากเลยทุกคน โอเคทุกคน เราไปกันนะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน โอเค ไปดูกันนะทุกคน แล้วเราเจาะกระติกน้ำนี่เนาะ ตอนนี้แดกยังอยู่ตรงนี้อยู่นะทุกคน แดกเยอะอยู่ โอ้โห น้ำมันขึ้นนะทุกคน ตอนแรกตรงนี้ไม่มีน้ำนะฮะ โอ้โห ปลาแบบคือดกเยอะมากเลยนะทุกคน ป๊อปแรก ป๊อปแรก ตรงนี้สายมาก โอเคทุกคนผมจะถ่ายให้ดูแบบตอนเย็นๆหน่อยนะทุกคนตอนนี้แดดมันร้อนนะทุกคนเดี๋ยวโทรศัพท์ผมมันจะดับนะฮะ ผมค่อยมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะทุกคน โอเคนะทุกคน ดูหรอ โอ้ จอโดเหยียบปลาตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน นี่โอ้โหโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ทุกคนจอโดเหยียบปลานะ นี่นะทุกคนปลาพวกนี้นะเยอะมากเลยทุกคน คือเยอะมาก โอเคทุกคนนี่ได้แล้วหนึ่งตัวนะทุกคนยังไม่ได้ว่าไปลงแหเลยนะไปลงตะไคร่นะฮะ ที่ดูด้วยว่าแต่ที่ดูเราเนี่ยที่ดูเราเจ็ดอ่ะ เราไปลงกัน ฮะ รอเด้อ เราจะลงตรงนี้รอบหนึ่งนะทุกคนเราจะถ่ายให้ดูตอนที่เราขึ้นมานะทุกคนโอเคทุกคน ตอนนี้แดดร้อนนะทุกคนมันก็เลยแบบเดี๋ยว โทรศัพท์ผมจะดับนะฮะโอเคทุกคนเราค่อยมาดูอีกทีนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำการแบบลงแล้วนะฮะ ลงตะไคร่แล้วนะครับนี่นะฮะทุกคน นี่นะตะไคร่นะฮะจมเลยนะทุกคนจมมิดเลยเพราะว่าขามันสั้นด้วยนะฮะ เรามาใช้แบบขายาวๆแบบตามันใหญ่มันก็แบบไม่ค่อยโดนนะทุกคน มันโดนก็โดน 2-3 ตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ รอบนี้เราเอาแบบตาเล็กหน่อยนะทุกคนแบบ ประมาณ2 นิ้วนะฮะทุกคน นี่นะจอโดอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน จอโดอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน ตอนนี้แดดร้อนจัดนะทุกคนแดดร้อนมาก เดี๋ยว ตอนนี้ ตาไคร่ของเรานะฮะ ก็ตามหลังเรามานะทุกคนโอ้ย มันเหมือนมันโดนนะทุกคนแต่ไม่รู้มันโดนหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคนเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งในแบบเย็นๆหน่อยนะครับทุกคน แบบมืดๆหน่อยนะครับทุกคน เพราะตอนนี้มันแบบมันร้อนเกินไปนะทุกคน อุณหภูมิมันสูงเกินนะทุกคน โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราจะขึ้นมานะทุกคนเดินมาเดินมาเหยียบปลานะทุกคน เหยียบปลาเฉยเลยทุกคนนี่ดูทุกคนจะติดไหมนะ นี่นะ ปลาอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆนะทุกคน โอ้ดิดได้แล้วทุกคน นี่ <laughs> นี่ทุกคนปลากระสูบนะทุกคนนี่เป็นไปได้ยังไงทุกคนเหยียบแล้วติดเลยนะทุกคนดู <laughs> โอ้สุดยอด โอ้ เหยียบแล้วติดเลย จอดไปนู่นแล้วนะครับ โอ้ ขึ้นมาเหยียบปุ๊บโอ้ติด สุดยอดแต่ลงตาไข่ไม่โดนนะทุกคน โอ้เดินขึ้นมาเหยียบโดนเฉยเลย ติดเลยนะทุกคนปลาเป็นไง โหมันขึ้นมันแบบขึ้นมาริมๆนะทุกคนนี่นะทุกคนตัวเท่านี้เท่านี้มีเยอะมากนะทุกคน โอ้ถ้ามีแบบตาไอ อะไรนะทุกคน ไอแหนะทุกคนวางแหนะทุกคนน่าจะได้นะทุกคน เอ๊ะ ริมตรงริมนะทุกคน ถ้าล้อมตะข่ายก็ได้นะทุกคนตะข่ายตาเล็กนะทุกคนล้อมน่าจะได้นะฮะ นี่ แค่เหยียบก็โดนแล้วทุกคนนี่ ผมบิดหัวนะเมื่อกี้ นี่เรามีแต่ทรายนะมันแบบเหยียบมันมีแต่ทรายนะ โอเคทุกคน มีเรือทุกคน เรากลับมาถึงแล้วทุกคนลูกตีเก็บเลย ได้2ตัวนะทุกคน ลงรอบหนึ่งได้2ตัวผมเหยียบได้โดนตัวหนึ่ง <laughs> สุดยอด ได้ <laughs> ได้หนึ่งด้วยทุกคนปลาสุดยอดเลยโอเค ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะทุกคนกลับไปเอาไอ้ แหนะทุกคน กลับไปเอาแหนะทุกคนจอเดอร์วายแหแล้วทุกคน โอ้โหเก็บปลาทุกคนเก็บปลา เดี๋ยวผมจะ ไปเก็บปลานะฮะ เพราะว่าไอ้ตาไคร่มันโดนไม่ได้นะทุกคนปลามันตัวเล็กนะฮะ ตัวใหญ่มันแทบจะไม่มีนะทุกคนมันมีน้อยนะดู โอ้นี่นะทุกคนนี่ปลาเล็กๆนะฮะมันโดนนะทุกคน นี่เมื่อกี้ก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไปไกลละไปไกลละ โอ้โห นี่นะทุกคนส่วนมากจะเป็นปลาพวกนี้นะทุกคน มันมีนะ นี่
我破。
จะเก็บปลาทุกคนโอ้โห ปลาแบบ วิ่งใหญ่เลยทุกคน <laughs> โอ้ เดี๋ยวทุกคนที่รีบกลับไปเอาแหนะทุกคน จะทอดแหนะ ถ้าไม่เอาแหนี่คือ ตะไคร่มันก็โดนอยู่ทุกคนรอบละ 2-3 ตัวนะ ยาวันลาดบู ยาบอดี นี่นะทุกคนอันนี้คือ ยาบอดีอะไรจะบอดุม นี่ยาบอดีนะทุกคน
我คือ
อันนี้คือ ยาวาละนะทุกคน ปลาใบไผ่นะครับ ปลาใบไผ่ <laughs> อันนี้คือยาบอดีนี่คือ ปลา ปิด เหลืองนะทุกคนโอเค ผมก็เรียกไม่ถูก <laughs> เก็บปลาไปเรื่อยๆนะทุกคนโอ้โหมันๆเลยทุกคนแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวแค่นี้ก็พอนะทุกคนใช่ จอโดจะวางอยู่แล้วนะ ไม่ใหญ่นะทุกคนตัวเล็กนะฮะนี่นะทุกคนมันขึ้นมานะทุกคน โอ้นี่เต้าใหญ่ตั้งแต่ว่ายันเท่าไหร่ดันที่เราเล่น ฟ้า ผมหาปลาเป็นทุกอย่างแล้วทุกคนแต่หว่านแหผมหว่านไม่เป็นนะ <laughs> ไม่เคยหว่านแหเลยนะครับผมนี่ไม่ฝึกด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะฝึกหว่านแหด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะฮะทุกคนรอบนี้ดู เดี๋ยวไปดูแล้วกัน โอเคทุกคนรอบนี้ดู หลายๆตัวเลยทุกคนแต่ตัวเล็กนะ เนี่ยวันนี้ก็แต่คือเดี๋ยวละ
ไม่คุยเดี๋ยวให้เรา
มาเด้อมวยกี่เท่ามวยกี่เท่าพวกนี้ปวดอ่ะ แพ้แกตัวนู้นน่ะเนี่ยไม่อยากดาวพันล้านเนี่ยแพ้กี่เท่าเนี่ย นี่ทุกคนอันนี้ก็อร่อยนะทุกคนนี่ อันนี้เป็นอะไรทีค่านะทุกคน เหมือนแรงน้ำนะทุกคน <laughs> นี่กินได้นะ แต่มีไม่เยอะ บ้านเบลใหญ่กว่าเนี่ยแต่ไม่ได้เรียนถือว่าเกี่ยวอะไรปลากดทุกคนปลากดนี่ปลากด นี่ชื่อทอโคนนะครับ โอ้โหปลายาวไป ปลายาวไปยาวไปไปยาวไป คืนนี้น่าจะอยู่ยาวนะครับทุกคน น่าจะอยู่แบบ เที่ยงคืนหรือว่า ประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มนะทุกคน1 ทุ่ม ตอนนี้นะ1 ทุ่ม โอเคทุกคน พักผ่อนสักแป๊บนึงนะฮะ ตรงโน้นก็มีคนมาลงตาข่ายนะทุกคน ฮะ พี่หมู ตะกี้ละ โอ้โอ้โอ้ปลาแลบนะทุกคน เริ่มมืดแล้วทุกคนตอนนี้ก็รอบนี้ก็หมานอยู่นะทุกคนนี่โอ้โหแบบ เยอะอยู่ทุกคน ตัวไม่ใหญ่นะครับปลาตัวเล็กนะฮะ หมานอยู่ทุกคนหมานอยู่ นี่ทุกคนเก็บปลากันหมานอยู่เด้อทุกคนหมานอยู่เด้อ นี่หมานทุกคนแต่ตัวมันเล็กนะถ้าตัวใหญ่นี่ ปลาพวกนี้ตัวไม่ใหญ่นะทุกคน ใหญ่สุดก็ประมาณ4 นิ้วนะทุกคนปลาพวกนี้ ใครเจอใหญ่กว่านี้ก็ไม่รู้นะทุกคนผมเคยเจอแค่4 นิ้วนะครับ เนี่ยบอดี้นะทุกคน นี่นะครับทุกคนปลาที่ได้นะครับ นี่นะครับกระติกน้ำนะทุกคนนี่โอ้โห ครึ่งมือนะครับเกือบเต็มแล้วนะครับ
เธออยู่เดี๋ยวนี่เลย
เถอะบ้า
ตักลาโอ้นมีหรอมั้ย
ฮะ
ตาเขาโอ้นมีหรอมั้ย
โอ้นมีหรอ
เดี๋ยวละก็ขอ
นี่ทุกคน
เคลียร์
ปลา
เคลียร์
ปลาเราได้ฮะ
เคลียร์
คลียร์ นี่ปลาที่เราได้นะทุกคนโอ้โห เกือบเต็มแล้วนะฮะกระติกน้ำตอนนี้ก็ประมาณ นี่นะทุกคนเลอะหมดเลย5 ทุ่มนะทุกคน 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับทุกคน
你知道吗？
อยู่เท่าไปแล้วนี่เราได้หอยมานิดนึง ถ้าเก็บตั้งแต่ตอนแรกได้เยอะเลยทุกคนไม่ได้เก็บนะฮะ โอ้หมานอยู่นะทุกคนนี่ปลาก็หมานอยู่นะครับ นี่ โอ้
โอเคเราโอ้ยเลยว่ะ
นี่ทุกคนเราแบตก็จะหมดแล้วทุกคนลืมปิดเครื่องนะทุกคนที่ตอนที่ไม่ได้ถ่ายไว้นะ แบตละ30 กว่า กลับมาดูอีกทีเหลือแค่ 10% นะทุกคน จอโด มันจะไปพักผ่อนก่อนนะทุกคน พักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ปลากระสุบนะทุกคน ดูปลากระสุบโอ้ อันย่ามหมด ปลา ปลามันไม่ขึ้นนะทุกคนถ้าปลาขึ้นนี่ได้เยอะกว่านะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านอีกแล้วทุกคน ไม่ได้ถ่ายนะทุกคนแบตมันหมดนะทุกคนนี่กลับมาถึงบ้านก็นี่บ้านจอโดนะอยู่ตอนนี้อยู่บ้านจอโด นี่ทุกคนให้ดูปลานะครับ เต็มกระติกน้ำเลยทุกคน นี่นะเต็มกระติกน้ำเลยนะนี่ก็หอยนะทุกคน
อีหอยอีหอย
โอ้ โห ตัวนี้ไม่ใช่นะทุกคน
อันนั้นไปเกลือแม่
ปลาเต็มกระติกนะอาจจะเทใส่หม้อ นี่ทุกคน
รู้หรอนะ
อะไรเออ
ดูถูกเลย
เดี๋ยว
เทปลาแล้วทุกคน โอ้ โอ้น้ำแข็งเด็ดรสโผล่เลยมา นี่ทุกคน เต็มหม้อเลยนะครับทุกคนเต็มหม้อเลยนะครับ นี่ลงตาไข่ได้ตัวใหญ่นะทุกคนวางแหก็ได้แบบตัวเล็กนะฮะ นี่น้ำแข็งยังเล่นละลายยังไม่หมดทุกคนนี่พูดไม่ถูกแล้วนี่ โอเค เป็นอะไรเนี่ย เราบัว
Una
โอเคทุกคน
อ๋อตอนตกนั่นเลย
นี่เรา จะแบ่งปลานะทุกคน
ว่าคือกูอ่ะ
แบ่งปลาแล้วก็ไปนอนนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ
ว่าคือกูอ่ะ มันจะมึง
2:00 แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะมีเรื่องเดี๋ยวที่
คนเยอะมากเลยทุกคนต
มันเกี่ยวกับว่า มือนี่ว่าให้กูอ่ะ
อนดึกนะทุกคนคนเยอะมากเลยคนลงไปวางแหกันเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยทุกคนแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะทุกคน
มันจะมานั่งแค่รู้ละ
คน อีกช่วงถ้าโตแล้วเหมือนละละโอ้ยแต่โอ้ยแต่โลเลย คนเต็มแม่น้ำเมยเลยทุกคนโอ้โหทั้งลงตะไคร่ทั้งวานแหโอ้โหสารพัดเลยทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ได้ปลานะ
เธอบ้าเมื่อเราถอดที่ไหน
เธอบ้ามาละ
จอโดเก็บปลาแล้วทุกคน
ว่าทุกคนเดี๋ยวเลยคือเรียกว่าบุหรอวะ
โอ เคทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
รู้พอนะหาลูกโคกว่าเรารู้อ่ะ
นะทุกคน ปลาก็ได้เยอะอยู่ทุกคนหมานอยู่นะทุกคนวันนี้ ปลาไม่ขึ้นนะทุกคนฝนถ้าตกปล่อยๆนี่คือปลาน่าจะขึ้นดีกว่านะทุกคน
ไม่ใช่ไอ้ทุกคน
<laughs>
นั่นเลย
เนยย่อยะ <laughs> มีตัดใหญ่อะ
จะได้ซื้อปลีอะไร
โอเคทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องLAVAพาลุยด้วยนะทุกคน นี่วันนี้ก็หาปลาทุกคนโอ้
เราว่าพัน
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปจ้ะปะ